ทาวน์โฮมสำหรับคนเริ่มต้นอยากมีบ้านหลังแรก ต้องที่นี่เลย City Sense บางนา กม 26 ที่นี่นะเขาเป็นโครงการทาวน์โฮมที่ให้อารมณ์บ้านเดี่ยวสุดๆ คือมีส่วนกลางทะเลสาบแบบอลังเวอร์วังขนาดเนี้ยแต่ราคาเริ่มต้นแค่ 2-4 ล้านบาทเขาจะมีทั้งหมด 3 type นะ แต่วันนี้เกจะพามาดูไซส์ใหญ่สุดของที่นี่ก็คือบ้านเลนหลังนี้เลย
ได้พื้นที่ใช้สอย 144 ตารางเมตร
ที่เห็นเตะตาเกตแต่แรกเลยเนี่ยก็คือความกว้างของหน้าบ้านเขากว้างถึง 8 เมตรอะทุกคน แล้วยิ่งให้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านเดี่ยวมากๆ หลังเนี้ยนะรองรับที่จอดรถได้ 2 คันแบบเหลือๆ แถมไม่ต้องห่วงเรื่องบ้านทรุดเพราะบริเวณเนี่ยเขาลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านเลย เอาอยู่แน่นอนด้านในตัวบ้านเนี่ยเปิดมาจะเจอ
ส่วน
living area ที่เชื่อมยาวไปถึง dining area ซึ่ง layout แบบเนี้ยบวกกับ ceiling ที่เขาดีไซน์มาสูงพิเศษอะทำให้รู้สึกว่าชั้นล่างกว้างขวางโปร่งโล่งแบบสบายมากๆส่วนโซนครัวด้านหลังก็ให้ขนาดมาดีมากๆนะเขาแบ่งพื้นที่เป็นโซนซักล้างไปด้วยและยังเหลือๆเลยอะแล้วชั้นเนี้ยเขาจะมีห้องนอนชั้นล่างให้1ห้องซึ่งอยู่ติดกับห้องน้ำเดินเข้าออกสะดวกมากเหมาะกับบ้านที่มีผู้สูงอายุหรือใครสะดวกทำเป็นโฮมออฟฟิศเกตว่าก็
ส่วน
work มากๆส่วนห้องนอน master ที่อยู่ชั้น 2 นี่ไฮไลท์แบบสุดๆเลยค่ะเพราะว่าห้องกว้างมากวางเตียงใหญ่ๆได้แบบสบายๆอะแล้วแสงเสริงนะเข้าเต็มที่หน้า glow แบบไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์เลยค่ะแถมมีห้องน้ำในตัวไปอีกคือเลิศเกินอ่ะคุณนะห้องนอน
และ
2 และ 3 ที่ชั้นบนเนี่ยก็ได้ขนาดกำลังเหมาะเลยนะจะทำเป็นห้องนอน baby หรือห้องดูหนัง ห้องทำงานก็ดีเกตว่า multifunction สุดๆ แล้วที่ชั้น 2 เขาก็จะมีห้องน้ำส่วนกลางแยกฟังก์ชันไว้แบบเนี้ยเวลารีบๆก็คือไม่ต้องแยกห้องน้ำกันอันเนี้ยต้องยกนิ้วเลยแบบเกตว่าเขาคิดมาดีจริงๆมาดูส่วนกลางกันบ้างดีกว่า
มาดู
คือเขามีครบหมดนะ ตั้งแต่ co-working space kids room fitness room สระว่ายน้ำและทะเลสาบกว้างๆใหญ่ๆแบบเนี้ยทุกอันคือคงคอนเซปต์ความใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดๆอะไม่ว่ามองมุมไหนก็รู้สึกผ่อนคลายไปหมดทำเลก็ดีรายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
แถม
ทั้งห้างสรรพสินค้า โรงเรียน โรงพยาบาลชั้นนำก็คือมีครบทางก็สะดวกนะ
เดิน
เพราะว่าใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน เข้าออกเมืองง่ายจบหมดเนี่ยอย่างที่บอกราคาเริ่มต้น
คือ
2-4 ล้านเอาจริงๆคุ้มมากนะทุกคน ใครดูแล้วชอบเนี่ยก็รีบติดต่อเข้ามาเยี่ยมชมโครงการทางนี้ได้เลยนะ